เหล็กป๋า
เอ้ยลองอีกทีได้ไหมเดี๋ยวเปื้อนเกงไอ้เหี้ยหาอะไร
โอ้ยเก่งเพื่อนอยู่แล้ว
เปลี่ยนเกมมาได้
ยังไงกับเพื่อนป๋า
ไม่เอาไม่เอาขี้เกียจเดี๋ยวกูจะไปงาน
น้ำมันเปื้อนเนี่ยป่ะ
นะ
น้ำหวาน
น้ำหวาน
มันเปื้อนอยู่แล้วมันเปื้อนอยู่แล้วนะ
เพื่อนอยู่แล้วยังไงกับเพื่อน
ต้องเปลี่ยนเกง
เดี๋ยวเช็ดเอา
นอกจากป้าถูกผูกไว้ทั้งนั้น
ของใครอ่ะ ไหน
เกงเขาตูมดีกว่า
อันนี้เกงใครเกงกองเหรอ
เกงกองหนึ่ง
เกงกองป่าทอดเลย
เกงกูไอ้เชี่ย
เกงกองหนึ่งตัวแล้วก็เกงขวาหนึ่งตัวที่
เกงกอง
เกงกูอยู่
เอาทอดเลยทอดเลย
ไม่เอาไม่เอาเอาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวปืนทำไมนะเดี๋ยวผ้าเช็ดเอา เร็ว
ก็ชวนคุยอยู่นั่นแหละ
แต่มึงหากระดาษมันลอยอันนึง
หนักไหม
ไม่ใช่มันก็จะไม่เพื่อนไงกระดาษอะไรกระดาษกระดาษ สมุดเอออะไรก็ได้
สีดำนะสีดำนะ
สีดำเหรอ
มันพ่นเอาก็ได้
ปืนปืนโบราณ
ถุงถุงถุงดำก็ได้ ถุงดำก็ได้
โอเค
คอยต้องคอยถุงอีก
กูกดเองใช่ไหม
ผมกด
เฮ้ยกูกดที่
ผมใช้รีโมทโอ้ยนี่ผมใช้รีโมท
ไม่ใช่เพราะว่าอะไรมาวันนั้นที่โดนยิงที่ลงสีอ่ะตรงไหน
ตรงไหน
โดนยิงวันนั้นที่ไหนที่ลงสีหน้าตรงนี้หน้าอกเหรอ
ตอนนี้
ที่ตรงเนี้ยเปิด
เออ ก็ถือปืนนี่กดไงผมกดให้ผมใช้รีโมทกด
ไม่ใช่ที่กูบอกจะกดเองนี่เพราะอะไรมึงรู้ไหม
ไปเล่นเล่น
เพราะว่า ขาขาตรงอย่างเมื่อไหร่ตรงกล้องไหร่กูกดไม่นั้นเองเข้าใจไหม
ดูว่าจะเอาคาไหนก่อน
เอาขวาก่อน เดี๋ยวกูยืนตรงเป๊ะอย่างเงี้ยมึงก็กดปึ๊บปึ๊บอืมจบ